หินกลิ้งเป็นชั้นบางของหินแท้และหินอ่อนเสริมใยแก้วความหนา 2-3 มิลลิเมตรมีขนาดให้เลือก 30 x 60 เซนติเมตร 600 x 600 เซนติเมตร 2 x 4 ฟุต 4 x 8 ฟุต การติดตั้ง The Rolling Stone ทำได้รวดเร็วและง่ายดายใช้กาวที่เหมาะสมกับด้านหลังของแผ่นหินกลิ้งโดยใช้เกรียงที่มีขนาดเหมาะสมกับพื้นผิวติดแผ่นโดยเริ่มจากตรงกลางปล่อยให้กาวะแห้งตัวขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ 6-12 ชั่วโมงปิดขอบด้วยยาแนวตามความจำเป็นหรือตามคำแนะนำของสถาปนิกผู้ออกแบบตกแต่งภายในหรือวิศวกรโยธา Rolling Stone สามารถใช้ได้บนพื้นผิวแข็งเกือบทุกชนิดเช่นคอนกรีต ไม้โลหะไม้อัดกระเบื้องหรือสกินประตูหินกลิ้งได้รับการทดสอบและพัฒนาเป็นหินตกแต่งเพื่อใช้ในสภาพแวดล้อมต่างๆทั้งในร่มและกลางแจ้งสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาเชื่อมกับเราที่ WhatsApp +919560233603 อีเมล info@luxdecor.in